ละอันนี้พอดี ช่วงที่ผ่านมานะครับ ผมทำอบรม มันเลยมีเคสตัวอย่างมาเคสหนึ่ง ซึ่งมันน่าสนใจดีนะครับ อ่ะใครจบสาขาคอมบ้างไอ้ใคร อยู่สาขาคอมพิวเตอร์บ้างยกมือขึ้น เยอะเนาะเยอะโอเคคำถามมีหนึ่งล้านข้อมูล ให้หาค่า min ของหนึ่งล้านข้อมูลใช้เวลาเท่าไหร่ เอาให้มีข้อมูลมาเป็น random มั่วๆซั่วๆเนี่ยหนึ่งล้านข้อมูล อ่ะละเท่าไหร่ละบอกเป็นหน่วยเวลาปกติสิ เอากี่วินาทีดี หรือกี่มิลลิวินาทีดี หนึ่งล้านข้อมูล เขียนด้วยภาษาที่คุณเคยทำ อ่ะผมจะทำให้ดูนะครับ แล้วคุณจะก็จะงงเหมือนผม ก่อนอื่น ผมจะ generate ข้อมูลสุ่ม หนึ่งล้านข้อมูล ข้อมูลสุ่มนี้จะเป็นข้อมูลสุ่มแบบเลขทศนิยม ระหว่าง ศูนย์ ถึง หนึ่ง เป็น uniform distribution หมายถึงว่า ทุกอันมีโอกาสเกิดเท่ากันหมด นะครับ วิธีคือ r เท่ากับ random หนึ่งล้านข้อมูลก็คือ หนึ่ง e หก แล้วก็ หนึ่ง อันนี้คือข้อมูลขนาด หนึ่งล้านข้อมูลนะครับ อย่าลืมใส่ semicolon ไม่เช่นนั้นอีกนานเลยกว่าจะเสร็จ random ค่า หนึ่งล้านค่า ดังนั้นตอนนี้เห็นไหมครับ ค่าตัวแปร r เป็น หนึ่งล้านคูณหนึ่งนะ เป็นคอลัมน์เวกเตอร์ เอาเท่านี้เป็น row เวกเป็น row นะครับ เป็น row เดี๋ยวคอลัมน์สินะคอลัมน์ แนวตั้งนะครับ คอลัมน์เดียวนะ เห็นไหมครับ หนึ่งล้านข้อมูลเนาะ ผมจะใช้ tic แล้วก็ตอบว่า ค่า mean ของ r เนี่ยเท่าไหร่ คุณได้เวลาต่างจากผมไหม คุณน่าจะเร็วกว่าผมนะ เพราะว่าเครื่องผมนะ Core ไอ สาม พวกคุณนะ Core ไอ เจ็ด ใช้เวลาเท่าไหร่ครับ ใครเร็วกว่า อ๋อผมเร็วกว่าแล้วอ้อ
รันอีกรอบเร็วขึ้น
อ๋ออีกรอบเร็วขึ้นอ่าใช่ครับอีกรอบก็จะเร็วขึ้น เห็นเวลาไหมครับ tic toc ใช่ไหมไล่ไปเรื่อยๆ อันนี้คือให้เห็นนิดนึงก่อนนะครับ ฟังก์ชันที่ใช้อยู่ตรงนี้นะครับ เป็นฟังก์ชันพื้นฐานในเรื่องของการคำนวณเบื้องต้น ก็คือค่าเฉลี่ย ค่าน้อยสุด ค่ามากสุดเนาะ เวลาที่ใช้ก็จะเห็นนะครับว่าค่อนข้างเร็วมากนะครับ อย่างเช่นตอนหา min หา max เนี่ยใช้เวลาอยู่ในช่วงที่เป็นมิลลิวินาทีเท่านั้นเองต้นๆด้วย ไม่ถึงสิบมิลลิวินาทีนะครับ แค่มิลลิวินาทีกว่าๆเอง นะครับ อ่า อันนี้คือกลไกพื้นฐานที่ทำให้การทำงานเร็วขึ้นนะ อันนี้ก็เลยเอามาโชว์นิดนึงเพื่อเห็นภาพพจน์ นะ ตอนนี้ ถัดไปนะครับ อ่า เรามาดูประเด็นนิดนึง ซึ่งเดี๋ยวช่วงที่ตอนแข่ง Top Gun คงต้องใช้ด้วย เขียนโค้ด โอเคไหมเขียนโค้ด การเขียนโค้ดตรงนี้นะครับ เราจะมีการเขียนได้สองรูปแบบ คือเป็นสคริปต์กับเป็นฟังก์ชัน เดี๋ยววันนี้จะสอนแบบง่ายๆก่อน คือเขียนเป็นสคริปต์ สคริปต์เนี่ยจะมีจุดแตกต่างจากฟังก์ชันก็คือว่าสคริปต์เนี่ยจะเน้นเพื่อ ให้เกิดการทำงานอัตโนมัติ ประมาณว่าขี้เกียจพิมพ์บ่อยๆ เพราะมันพิมพ์ซ้ำเดิมไปเรื่อยๆ ก็เลยที่จะเขียนเป็นสคริปต์ ส่วนฟังก์ชันหมายความว่าเราเขียนโค้ดแล้วเราอยากจะให้โค้ดของเราเนี่ยไปใช้ที่โปรแกรมอื่น ที่โค้ดส่วนอื่น ก็เลยจะเขียนเป็นฟังก์ชัน สคริปต์จะไม่รับตัวแปรนะครับ หมายถึงรันปุ๊บรันเลย ไม่รับค่าอะไรทั้งนั้น แต่ถ้าเกิดเป็นฟังก์ชันคุณต้องป้อนข้อมูลให้มัน นะครับ อารมณ์ประมาณนั้นนะ ฟังก์ชันที่ไม่รับข้อมูลก็ทำได้นะครับ เอาละมาดูวิธีเขียนสคริปต์ง่ายๆกันนะครับ ก็ tab กลับไปที่ Home นะครับ tab กลับไปที่ Home เราก็จะกดปุ่ม New แล้วก็ Script ตรงนี้จะเป็นหน้าต่างที่เรียกว่า Editor นะครับ หน้าต่าง Editor นะ หน้าต่าง Editor ตัวนี้นะครับ จะเป็นหน้าต่างซึ่งไว้ใช้พิมพ์โค้ด ตอนนี้ วิธีนะครับที่ผมแนะนำจะให้ทำคือวิธีแบบ เขียน comment ก่อน แล้วค่อยเขียนโค้ดจริง ไม่ว่าจะภาษาอะไรก็ตามนะครับ นี่คือวิธีที่ผมแนะนำ เพราะการเขียน comment ก่อนจะทำให้เราเข้าใจภาพรวมของโปรแกรมของเราว่าโปรแกรมของเราเนี่ยต้องทำอะไรบ้าง ดังนั้นเมื่อเขียนโค้ดตามลงไป มันจะมี guideline อยู่ ที่สำคัญคือสมมุติเราเขียน comment ไว้หมดแล้วกำลังจะเริ่มเขียนโค้ดแต่เผอิญไม่ว่าง ก็เลยต้องฝากคนอื่นเขาทำใช่ไหมอย่างน้อยที่สุดเขาก็ทำต่อได้ไม่ยากนัก เพราะว่ามันมี comment ไว้บอกไว้หมดแล้วว่าจะต้องทำอะไรบ้าง เอาละวิธีเขียน comment ใน MATLAB นะครับ จะมีวิธีเขียน comment สองแบบ แบบหนึ่งเป็นแบบธรรมดาใช้เครื่องหมายเปอร์เซ็นต์นำหน้า อันนี้เหมือน comment ปกติ แต่มันจะมี comment อีกแบบหนึ่งนะครับ ที่เรียกว่าเป็น comment แบบ code section ตรงนี้จะใช้ในการแบ่งโค้ดออกเป็นส่วนๆ เดี๋ยวผมจะลองให้คุณเขียนแบบง่ายๆ ก็คือ เราจะทดลองจับเวลาดูนะครับว่าเครื่องของเราเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่ในการประมวลผลข้อมูลหนึ่งล้านข้อมูล เหมือนเมื่อกี้นะเหมือนเมื่อกี้ ดังนั้นเริ่มเขียนเลยนะครับ ก็เขียน comment ก่อน โดยการใช้เปอร์เซ็นต์สองตัวซ้อนกัน อันนี้คือการนิยามหนึ่ง section ดังนั้น section แรกผมก็คือเตรียมข้อมูล step แรกนะครับ ก็คือเขียนบอกก่อนนี่คือการเตรียมข้อมูล ข้อมูลเราก็คือหนึ่งล้านข้อมูล random ใส่เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์เป็นจุดที่สองจะสังเกต ส่วนที่มันไฮไลท์มันจะตัดช่วงนะครับ สังเกตนะ มันจะตัดช่วง เพราะว่าตรงนี้คือกลไกที่ใช้ในการแยกส่วนต่างๆออกจากกัน ส่วนที่สอง ส่วนที่สองนะครับ ส่วนที่สองนี้เราจะทำการคำนวณแบบวนลูปนะครับ เพื่อความชัวร์ว่ามันหาได้แม่นยำแค่ไหนโอเคครับเห็นไหมครับ อ่าละโค้ดเรามีสามส่วนนะครับง่ายๆ ส่วนแรกเตรียมข้อมูล ส่วนที่สองวนลูปจับเวลา ส่วนที่สามเอาเวลาที่คำนวณเอาเวลาที่ได้มาคำหาค่าเฉลี่ย โอเคนะ ตรงนี้คือจุดสำคัญ ในการเขียนโค้ดใน MATLAB มันเป็นภาษาสคริปต์ ภาษาสคริปต์แปลว่าไม่ต้อง compile ไม่ต้องทั้งหมด เราสามารถเขียนไปทดสอบไปได้ นี่คือจุดสำคัญที่แนะนำให้ทำ ดังนั้นผมจะทดสอบไงครับ ผมจะเริ่มจากการไป clear workspace ทิ้งก่อน มันมีสาเหตุนะครับว่าทำไมถึงต้อง clear workspace ก่อน ที่ clear workspace ก่อน เพราะว่าใน MATLAB workspace MATLAB กับส่วนของสคริปต์มันเชื่อมกันอยู่ แปลว่าสิ่งอะไรก็ตามที่คุณทำในสคริปต์มันจะไปปรากฏใน workspace ดังนั้นเราไปเคลียร์ทิ้งก่อนเพื่อให้ข้อมูลมันเคลียร์ไปเลยนะ ว่าไม่มีข้อมูลอะไรอยู่เลย โอเค เคลียร์ข้อมูลออกก่อนนะครับ ก็เลือกแล้วก็เคลียร์ workspace นะ เสร็จปุ๊บ เอ ผมพิมพ์คำสั่งถูกหรือเปล่า ไม่ชัวร์ใช่ไหม อย่ารอ ตรงนี้จะสังเกตนะครับ ระหว่างที่เรา Editor เนี่ย แผงข้อมูลข้างบนจะแผงจะเป็นแผงที่เรียกว่า Editor ดังนั้น ตรงนี้ อันนี้ขอไฮไลท์เลยนะ มันมีอยู่สองแบบ แบบแรกคือ รันทั้งก้อน แบบสอง รันส่วนเดียว ข้อแนะนำคือ รันส่วนเดียวไปเรื่อยๆ ทีละส่วน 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 มันก็จะไม่หลง แล้วก็ผลลัพธ์ค่อนข้างยืนยันได้ ดังนั้นผมเขียนเสร็จหนึ่งส่วน ไม่ต้องรอครับ รันเลย ปึ๊บ มีหนึ่งล้านข้อมูลเกิดขึ้นจริงไหม จริง เห็นไหมครับ จริง ไม่ต้องรอนะครับ ย้ำอีกทีนะ ข้อมูลว่างๆนะ ตอนรันให้กด run section มันจะรันแค่ section นี้ section เดียว section ที่ไฮไลท์อยู่ ปึ๊บ เรียบร้อยแล้ว อันนี้มั่นใจว่า section หนึ่งถูกต้อง ดังนั้นเราจะเข้าสู่ section สอง section สองนะครับ ผมจะทำการเตรียมข้อมูลขึ้นมาชุดหนึ่ง เพราะผมจะรันสิบที เพราะฉะนั้นผมเลยเตรียมข้อมูลที่เป็นศูนย์ทั้งหมดขึ้นมาก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะจับค่าเอาไว้ในนี้ สิ่งแรกคือเตรียมข้อมูลก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาข้อมูลมาไว้ในนี้ผลลัพธ์นะของการรัน แล้วก็ for loop for loop ใน MATLAB นะครับ และโครงสร้างอื่นๆ จะไม่เหมือนภาษา C ไม่เหมือนภาษา Java นะ ไม่มีวงเล็บปีกกา มันเป็น for loop แล้วก็จบโดยใช้คำว่า end นะ เพราะฉะนั้นผมก็ for i เท่ากับ หนึ่ง ถึง สิบ ตรงนี้ก็คือ end ก็จะจบตรงนี้ นี่คือ for loop อ้าว แล้ว i เท่ากับ ศูนย์ i น้อยกว่าเท่ากับ สิบ i บวกบวกต้องมีไหม ไม่ต้องนะครับ ไม่ต้อง ระบบของ MATLAB จะทำงานเท่ากับจำนวนข้อมูลที่คุณโยนให้มัน ดังนั้น for i เท่ากับหนึ่ง colon สิบ ถ้าเกิดมีหนึ่ง colon สิบ ความหมายคือเริ่มที่หนึ่ง step ทีละหนึ่ง เพราะไม่ได้บอกไง แล้วก็จบที่สิบ ดังนั้นมันก็จะ run สิบทีพอดีพอดี โดย i ก็จะมีค่าตั้งแต่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า อันนี้ไม่เหมือนในภาษา C ภาษาทั่วไปนะครับ ระวังนิดหนึ่งตรงนี้ ดังนั้นผมก็จะทำงานติ๊ก mean ของ r ไม่สนใจค่ามัน แล้วก็ t วงเล็บ หนึ่ง เท่ากับ toc โทษทีไม่ใช่วงเล็บหนึ่งครับ วงเล็บ i คือเราจะ run สิบที แล้วก็จะเก็บค่าเข้าตัวแปร t ทีละตัว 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 ดังนั้นถ้าเกิด run โค้ดนี้ต้องเกิดอะไรขึ้น อย่างแรกเกิดอะไรก่อนครับ ตัวแปร t อย่างที่สองค่าของ t ทั้งสิบค่าก็จะมีตัวเลขเกิดขึ้น อ่ะ ลอง run ดู ปั๊บ มี t เกิดขึ้นไหม มี t เกิดขึ้นจริงเห็นไหมครับ double click เปิดได้นะ เปิดปุ๊บ มันก็จะโชว์ variable editor ให้เรา ถ้าเกิดไม่ชอบสไตล์อย่างนี้ คุณสามารถลากเข้าไปแปะข้างบนก็ได้นะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับการจัดไอ้ตัวนี้ของคุณนะ ตอนนี้ variable t ค่าตามนี้นะครับ อันนี้คือตัวนี้นี่คือโค้ดนะครับ นี่คือโค้ดนะ โค้ดสั้นๆ tic mean toc นะครับ tic mean toc ใช่ไหมแล้วเสร็จปั๊บ ตัวแปร t เกิดขึ้นนะครับ และมีค่าข้างในด้วย ค่ามีสิบค่าเนาะ เอาละเป็นสุดท้ายแล้วจบแล้วจบแล้ว เราก็จะเอาผลมาสรุปรวมเนาะ สรุปรวมทำไงดีครับ ก็ result เท่ากับ mean ของ t ใช่ไหมครับ result เท่ากับ mean ของ t เนาะ ตรงนี้ไม่ต้องใส่ semicolon ก็ได้นะครับ แล้วก็ไหนๆก็ไหนๆก็คือคำนวณค่าเฉลี่ยของตัวแปร t เวลา t มันตัวแปร t มันเก็บเวลาอยู่เนาะ ดังนั้นมันก็เอาเวลาสิบค่ามาเฉลี่ย เฉลี่ยเสร็จ ไหนๆก็ไหนๆตัวแปร t มันเป็นการรันสิบทีใช่ไหมผมก็อยากรู้ว่ารันสิบทีเนี่ยผลลัพธ์เป็นยังไงบ้าง รันแบบเดียวกันเนี่ยสิบที เนาะ ผมก็เลยเอามาพอดกราฟดู ก็รันได้เลยนะครับ run section ปึ๊บ พอดีผมลืมปิดหน้าต่างเก่านะครับ มันเลยโผล่ตรงนี้ให้ นี่ก็จะเป็นผลลัพธ์ เอาละทุกอย่างพร้อม ลองรันแบบทีเดียวได้ไหม ถ้าทุกอย่างพร้อมแล้วใช่ไหมแล้วก็รันทีเดียวเลย รันปุ๊บใช่ไหมมันก็จะปั๊บปั๊บ อ่ะต้อง save ก่อนนะครับ ต้อง save ก่อน ชื่อ test นะครับ ชื่อ test ปุ๊บ เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้มีประเด็นนิดนึง ลืมกด clear workspace อ่ะ ลืมกด clear workspace เอางี้ได้ไหม มันต้องทำทุกครั้ง งั้นผมก็เลยมาใส่นี่เลย clear clear workspace นะครับ คือคำสั่ง clear ดังนั้นเราก็ clear ก่อนใช่ไหม clear ก่อนแล้วก็ generate ข้อมูล generate ข้อมูลเสร็จก็ for loop สิบ ที for loop สิบ ที แล้วก็คำนวณค่าผลลัพธ์ก็คือตัวแปร result แล้วก็เอามาเป็นพอดกราฟ การดูนะครับปึ๊บ เห็นไหม ได้นะ เอาละขอแถมทีเด็ดเป็นเรื่องสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวจะจบ MATLAB แล้วนะ ทีเด็ดอันสุดท้ายนะครับ ตรงนี้มี Publish อยู่ ให้เลือกแท็บ Publish นะครับ ในตรงนี้มีปุ่ม Publish อยู่ ให้อย่าเพิ่งกดมันโดยตรงนะครับ ให้มันเลือกก่อนว่าขอ option เป็น พี ดี เอฟ แล้วกัน เป็น พี ดี เอฟ นะ กด close แล้วก็ publish ซะแล้วรอแป๊บหนึ่งนะครับ จะสังเกตมีการรอแป๊บหนึ่งนะ แล้วก็ขอแนะนำให้รู้จักรายงานนะครับ นี่คือกระบวนการ Publish code นะครับ แล้ว code section ทั้งหมดที่คุณทำลงไป ยอมเหนื่อยยากไปใช่ไหม จะกลายไปเป็นหัวข้อ comment ทุกอันจะกลายไปเป็นคำอธิบาย แล้วก็กราฟที่คุณปริ้นออกมา ก็จะกลายไปเป็นส่วนหนึ่งของรายงาน โอเคนะครับ งั้นผมขอจบช่วง MATLAB ตรงนี้ก่อน ทุกคนลอง Publish ดูนะครับ ลอง Publish ดู อ่ะองศิษย์